รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เมืองที่มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับนักท่องเที่ยวจะมีเมืองไหนประเทศอะไรกันบ้างวันนี้มาดูกันครับ ก็เป็นการสำรวจช่วงก่อนหน้าที่ทั่วโลกจะเผชิญกับมหาวิกฤตโควิด -19 นะครับ โดย EIU หรือ The Economist Intelligence Unit ได้ทำการสำรวจโดยพิจารณาจาก 4 ปัจจัยหลักคือ 1. ความมั่นคงปลอดภัยในการใช้เครื่องมือทางด้านดิจิทัล 2. ความปลอดภัยของสุขภาพอนามัย 3. ความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐาน และ 4. ความปลอดภัยส่วนบุคคล ซึ่งผลปรากฏว่า 10 อันดับเมืองที่มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับนักท่องเที่ยวในปี 2019 ที่ผ่านมา เริ่มจากอันดับ 10 เมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ 86.7 คะแนน อันดับ 9 เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย 87.3 คะแนน อันดับ 8 โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก และกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งได้คะแนนเท่ากันคือ 87.4 คะแนน อันดับ 7 วอชิงตันดีซี เมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ 87.6 คะแนน อันดับ 6 เมืองโทรอนโตประเทศแคนาดา 87.8 คะแนน อันดับ 5 ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย 87.9 คะแนน อันดับ 4 กรุงอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ 88 คะแนน อันดับ 3 โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นได้ 90.9 คะแนน อันดับ 2 ประเทศสิงคโปร์ 91.5 คะแนน ส่วนอันดับ 1 ก็ยังเป็นของประเทศญี่ปุ่น คือกรุงโตเกียว ได้คะแนนสูงสุดถึง 92 คะแนนครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 47 ของโลก โดยมีคะแนนความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 57.6 คะแนนครับ ก็ไม่แน่นะครับ หลังจากวิกฤตโควิด -19 ผ่านพ้นไปในปีนี้ ประเทศไทยเราก็อาจจะพุ่งขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ในฐานะประเทศที่มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็ได้ครับ